SE Corner มุมซอฟต์ๆของวิศวกรรมซอฟต์แวร์
การซ่อนข้อมูลหรือว่า information hiding เป็นเทคนิคที่สำคัญอย่างหนึ่งในการออกแบบโมดูลเพื่อให้โมดูลนั้นมีความ deep หรือว่ามีความลึก และเราสามารถทำให้ interface นั้นใช้งานได้ง่ายขึ้นครับ สวัสดีครับ SE Corner episode 105 ครับ กับผมชัยยงรักขิตเวสกุลครับ ใน episode นี้เรามาต่อกันที่ chapter ที่ 5 นะครับ ของหนังสือ A Philosophy of Software Design ครับ ขอย้อนกลับไปถึง episode ที่แล้วนิดนึงนะครับ ใน episode ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่อง ว่าโมดูล should be deep นะฮะหรือว่าแนวทางการออกแบบโมดูลเนี่ยเราควรจะออกแบบโมดูลที่มีความลึกนะครับ แล้วก็ทำให้ interface มันมีความง่ายนะครับ การที่ method มีความลึกแล้วก็ interface ง่ายต่อการใช้งานจะทำให้ลด cognitive load ของ developer ที่ใช้งานโค้ดของเราลงครับ โดยในวันนี้เราจะมาดูว่าเราจะใช้หลักการที่เรียกว่า information hiding นะครับ หรือว่าการซ่อนข้อมูลเนี่ยเพื่อจะสร้าง method ที่มีความ deep ได้อย่างไรนะครับ เริ่มจากการที่มาดูกันก่อนว่า information hiding นี่คืออะไรนะครับ information hiding ก็คือ เราซ่อนข้อมูลซ่อนความรู้ต่างๆ เอาไว้ใน implementation ของโมดูลนะครับ แต่ว่าวิธีการซ่อนเหล่านี้มันไม่ปรากฏออกมาใน interface เพราะฉะนั้นคือคนอื่นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าใจว่าภายในของโมดูลเราเนี่ยทำงานอะไรซับซ้อนอย่างไร ตัวอย่างนะครับของข้อมูลหรือว่า knowledge ที่เราสามารถซ่อนไว้ในโมดูลได้นะครับ ก็คือเช่นนะฮะการเก็บข้อมูลอย่างไรใน B tree balance tree นะครับ แล้วเราจะเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้อย่างรวดเร็วได้อย่างไร เราจะหาได้อย่างไรว่า จะเก็บข้อมูลไว้ใน disk ตรงตำแหน่งไหนนะครับ แล้วก็จะไปอ่านขึ้นมาได้อย่างไร อันนี้ low level มาก ๆ เลยนะครับ เราจะทำ TCP connection อย่างไรนะครับ หรือว่าเราจะจัดการกับ thread ในการรันแบบ multi core processor อย่างไรเนี่ยครับ การจะ parse หรือว่าการจะอ่านเขียนข้อมูลจาก JSON document เนี่ยทำอย่างไร ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลที่เราสามารถซ่อนเอาไว้ได้นะครับ เป็นความซับซ้อนที่เราไม่จำเป็นจะต้อง เปิดออกมาให้คนอื่นเห็นใน interface ของเรา ถ้าเราสามารถซ่อนข้อมูลเหล่านี้ไว้ได้ใน implementation ของเรา ก็จะทำให้ โมดูลของเรามีความง่ายที่จะใช้งานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลด cognitive load ของคนที่ใช้งานลง การที่เราใช้หลักการ information hiding มันช่วยลดความซับซ้อนได้ 2 ทางครับ อย่างแรกก็คือทำให้ interface มันง่ายขึ้นนะครับ เพราะนั้นคืออย่างที่บอกไปว่า developer ก็จะมี cognitive load น้อยลงในการใช้งาน interface ของเรา อย่างที่ 2 ก็คือมันทำให้ระบบของเราเนี่ยมันสามารถ แก้ไขปรับปรุงได้ง่ายในอนาคตด้วยนะฮะยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือว่าถ้าสมมติว่าเราซ่อนการเชื่อมต่อ Database นะครับแล้วก็วิธีการติดต่อกับ Database เอาไว้ในโมดูลของเราโดยที่ไม่ออกมาใน interface นะครับผู้ใช้ก็ไม่ต้องสนใจว่าโอ้จะต่อกับ Database อะไรยังไงนะครับแล้วถึงวันหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข Database ตัวนั้น มีการเปลี่ยน Database เกิดขึ้น ก็สามารถแก้เฉพาะจุดนะครับแล้วก็ยังทำงานได้โดยที่ผู้ใช้งานโมดูลของเราก็ไม่จำเป็นต้องรู้อะไรเลยนะอันนี้ก็เป็นข้อดีของการทำ information hiding วิธีการทำ information hiding นะครับ ผู้เขียนบอกว่าการทำที่ดีที่สุดก็คือเมื่อข้อมูลนั้นหายไปอย่างสมบูรณ์เลยนะข้อมูลที่เราต้องการจะซ่อนเนี่ยหายไปอย่างสมบูรณ์ในโมดูลนั้นเลย แล้วผู้ใช้ก็ไม่จำเป็นจะต้องรู้อะไรเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น แนวทางที่เราต้องการจะไปให้ถึงนะครับ ส่วนตรงข้ามกันนะถ้าเราออกแบบไม่ดี หรือว่ามีวิธีการ implementation ที่ไม่ได้คิดถึงข้อมูลที่เราต้องการจะซ่อนนัก เราจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า information leakage นะครับ หรือว่าการรั่วไหลของข้อมูล อันนี้เป็นส่วนตรงกันข้ามของ information hiding เลย แล้วเราก็ไม่ต้องการจะทำให้เกิด information leakage ขึ้นมา information leakage มันมีข้อเสียอย่างไรบ้าง มันมีข้อเสียคือว่ามันทำให้เกิด dependency มากขึ้นนะครับ ในแต่ละโมดูลถ้ามีการ leak หรือว่ามีการรั่วไหลของ information ไปยังหลาย ๆ โมดูลพร้อม ๆ กัน ก็จะทำให้เกิด dependency ระหว่างกันขึ้นมา ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการจะ อ่านข้อมูลนะครับ อ่านข้อมูลจากไฟล์ไฟล์หนึ่งก็ได้ครับ สมมุตินะครับ แล้ว เราจำเป็นจะต้องมี 2 โมดูลที่ทำการเปิดไฟล์ แล้วก็อีกโมดูลหนึ่งมีหน้าที่ในการอ่านข้อมูลจากไฟล์ อย่างเงี้ยทำให้เกิด information leakage เพราะว่าทั้ง 2 โมดูลนี้จำเป็นจะต้องเข้าใจไฟล์ format แล้วนะครับ ทั้งคู่ก็ต้องมีไฟล์ format ที่ตรงกัน แล้วนอกจากนี้เวลาจะใช้ยังต้องใช้ต่อกันด้วยนะครับ คือต้องใช้ตัวโมดูลที่เป็นการเปิดไฟล์ขึ้นมาก่อน แล้วก็มีโมดูลที่สำหรับอ่านข้อมูลจากไฟล์ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง อย่างนี้ก็จะเป็น dependency ที่เกิดขึ้นนะเราเห็นว่าต้องมีลำดับของการ execute นะครับ แล้วก็มีข้อมูลที่ทั้ง 2 โมดูลจะต้องเข้าใจตรงกันด้วย เขาบอกว่า information leakage เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ นะครับ แล้วก็เป็น skill ที่คน develop software ที่ดี หรือว่า software designer ที่ดีจำเป็นจะต้องเข้าใจแล้วก็คอยคำนึงถึงมันอยู่เสมอนะครับ เวลาเขียนซอฟต์แวร์หรือว่าดีไซน์ซอฟต์แวร์ก็ต้องคอยคิดว่า เอ๊ะมันมี information leakage เกิดขึ้นหรือเปล่า ตัวอย่างหนึ่งของ information leakage ที่เกิดขึ้นได้บ่อยมากนะครับ จะเรียกว่า temporal decomposition หรือว่าการแบ่งส่วนตามเวลานะฮะ การที่เกิดขึ้นตามเวลาเนี่ยแปลว่ามันมีขั้นตอนในการทำงานนะครับ มีการทำขั้นที่ 1 แล้วก็มีการทำขั้นที่ 2 แล้วก็มีการทำขั้นที่ 3 ก็อย่างตัวอย่างที่ยกไปเมื่อกี้นะครับ มี มีโมดูลหนึ่งที่ทำการอ่านไฟล์นะครับ มีอีกโมดูลหนึ่งที่ทำการแก้ไขไฟล์ แล้วก็มีอีกโมดูลหนึ่งที่เขียนไฟล์กลับเข้าไปเป็นเวอร์ชันใหม่ อย่างเงี้ยมันเป็น temporal decomposition เพราะว่าเราแบ่งมันตามเวลาในการทำงานนะครับ ก็คือ step ที่ 1 step ที่ 2 แล้วก็ step ที่ 3 วิธีการแก้ไขปัญหาของ temporal decomposition นี้ก็คือเราก็รวมมันเข้าไปหมดเลยนะครับ รวมมันกลับเข้ามาเป็นโมดูลเดียวไปเลย เพราะมันจำเป็นจะต้องทำงานต่อเนื่องกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคือเราไม่จำเป็นจะต้องไปสร้างความซับซ้อนเพิ่มขึ้นนะครับ ว่าจะต้องเรียกโมดูล 1 แล้วต่อด้วยโมดูล 2 แล้วต่อด้วยโมดูล 3 เราก็รวมมันทั้งหมดเนี่ยเข้าไปด้วยกันเลยนะครับ เราก็จะได้คลาสที่มัน deep มากขึ้น แถมตัว interface มันก็ง่ายมากขึ้นนะครับ ลองคิดดูว่าจากเดิมที่เราต้องเรียก 1 2 3 ต่อกัน เราก็แค่เรียกโมดูล x โมดูลเดียวทั้งหมดมันก็จะเสร็จเลยนะครับ โอเค มีตัวอย่างนะฮะ ตัวอย่างของที่ในหนังสือยกว่า ถ้าสมมติว่าเราจะมีโปรแกรมสักโปรแกรมหนึ่งนะครับที่เป็น HTTP server นะครับ แล้วรับข้อมูล HTTP request ถ้าเรามี HTTP request มาอันหนึ่งนะครับเขาบอกว่านักศึกษาในคลาสของผู้เขียนเนี่ยนะครับ มักจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นคล้ายๆกันก็คือว่าเขามักจะแบ่งคลาสออกเป็นคลาสย่อยๆ มากเกินไป แล้วทำให้เกิด information leakage ตัวอย่างก็คือมีทีมหนึ่งเนี่ยใช้คลาส2คลาสในการรับข้อมูล HTTP request นะครับ คลาสแรกเนี่ยเอาไว้อ่าน request จากตัว network connection นะครับ แล้วก็คลาสที่ 2 ก็คือมีหน้าที่มา parse ตัว request string อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ temporal decomposition ใช่ไหมครับ อย่างแรกจะต้องอ่าน request ขึ้นมาก่อน แล้วอันที่ 2 ก็คือมา parse ตัว request เพื่อเอาข้อมูลออกมาเนี่ยวิธีแก้ไขที่ดีที่สุดก็คือรวมมันเข้าเป็นคลาสเดียวไปเลยนะครับ คลาสอาจจะใหญ่ขึ้นนิดหน่อย แต่ว่า interface มันจะง่ายขึ้นนะก็ทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการทำ default นะครับ คือเราจะต้องนึกถึงว่าเวลาทำงานอะไร อาจจะมีวิธีการทำได้หลายแบบ แต่ว่าแบบไหนที่ทำบ่อยที่สุด หรือว่าบางอย่างที่เราสามารถใส่ค่าเบื้องต้นไปได้นะครับ ค่าตั้งต้นที่ทุกคนส่วนใหญ่มักจะใช้อย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะลดปริมาณ cognitive load ของคนที่ใช้งานตัวโมดูลของเราได้นะครับ ก็ตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่นเราคิดว่าตัวอ่านข้อมูลเนี่ยมันจำเป็นจะต้องอ่านแบบอย่างนี้อยู่แล้วนะ เราก็สามารถใส่ default mode เข้าไปได้เลย อย่าง Java เนี่ยครับ เวลาจะอ่านเขียนไฟล์นะครับ เวลาจะอ่านไฟล์เนี่ยมันก็จะต้องมีไฟล์ reader แล้วก็ buffer reader นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตัว buffer reader เนี่ยมันกลายเป็น default ได้แล้ว เพราะว่าทุกคนส่วนใหญ่ก็อ่านไฟล์โดยมี buffer อยู่แล้ว อย่างเงี้ยไม่จำเป็นจะต้องให้คนเขียนมาเพิ่มตัว buffer reader อีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นวิธีการที่ลดตัว ความซับซ้อนลงนะครับแล้วก็ทำให้มันมี default ที่มันง่ายขึ้น สุดท้ายนะครับเขาบอกว่าไม่ใช่ว่าทุกอย่างจำเป็นจะต้องรวมให้ใหญ่ให้หมด เพราะฉะนั้นคือเราต้องคิดให้ดีนะครับ หาจุด balance ที่ถูกต้อง อย่างหนึ่งที่คิดได้คือว่าข้อมูลที่จำเป็นจะต้องใช้นอกโมดูลนั้นๆ เราก็ไม่ต้องซ่อนมันนะครับ แต่ว่าถ้าข้อมูลไหนเราคิดแล้วว่าไม่เคยจะต้องเอาไปใช้ข้างนอกเลยเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นจะต้องให้มันปรากฏอยู่ใน interface ของเรานะครับ เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราคุยกันเรื่องการทำให้ข้อมูลเนี่ยซ่อนอยู่ในโมดูลนะครับ แล้วหลักๆก็คือว่าตอนที่เราต้องการจะแบ่ง system ของเราเป็นโมดูล พยายามจะนึกเสมอว่ามันมีอะไรที่จำเป็นต้องใช้บ้างนะครับ มันมีอะไรที่เราแบ่งตามเวลาในการ execute หรือเปล่านะครับ มีข้อมูลที่ต้องแชร์กันระหว่างหลาย ๆ โมดูลไหม ถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น อาจจะแปลว่าเราควรจะรวมมันเข้าด้วยกันนะครับ เราอาจจะได้คลาสที่ใหญ่ขึ้นหน่อย แต่ว่า interface ที่ใช้ก็จะง่ายขึ้น แล้วก็คนที่มาใช้ interface ของเราก็จะใช้งานง่ายขึ้นด้วยครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มาฝากกันใน episode นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม SE Corner ครับ แล้วพบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ